สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลย ฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นี่แบ่งออกเป็นตะวันตก ถ้าใครคิดว่าศาสตร์ไทยดูตรงดูได้เลย นี่แบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ช่วงที่หนึ่งก็คือคนที่คลุมเครือ และช่วงที่สองก็คือคนรักเก่า นะคะ แล้วก็มีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ เมษายนนี้ นะคะ ปีใหม่ไทยแล้วก็ สวัสดีปีใหม่นะคะ สงกรานต์อาจจะไม่ได้เล่นปีนี้เนาะ ปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีค่ะ อ่าสำหรับคนที่คลุมเครือนะคะ ราศีพิจิก ก็คือยังประคับประคองกันไปได้อยู่ สเตรนจ์ คุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นละ แต่ด้วยความที่แบบว่าหนึ่งถ้วย ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบด้วยนะ ไพ่ The Devil ความรักความสัมพันธ์ของคุณ มันมีบุคคลอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะยุ่งเหยิงนิดนึงนะคะ แต่ด้วยความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังไปได้เรื่อยๆ เพราะมันมีไพ่ Hermit อาจจะไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ ไฟมันจะสว่างนิดนึง เพราะว่านิดมาอัดคลิปตอนคืนก็ต้องใช้ไฟใช้แสงนิดนึงนะคะ ในที่นี้ก็มันเหมือนเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์คุณมันจะมีบุคคลที่สามที่เข้ามา มันเลยทำให้คุณต้องเลิกลากันไป มีไพ่เลิกแล้วก็มีไพ่เดท นะคะ แต่ด้วยความที่หก หกเหรียญ คุณก็ยังไม่ยังยังไม่ปล่อยเขาไปไหนหรอก และเขาก็ยังไม่ปล่อยคุณไปไหน เพราะเขายังรักคุณอยู่ ยังรักคุณอยู่ค่ะ ไพ่ The Lover อ่า แล้วด้วยความที่ช่วงนี้คุณอาจจะมีน้อยๆกันบ้าง อาจจะมีการหันหลังให้กันซึ่งกันและกัน ไพ่สามกระทาค่ะ ไพ่สามกระทาในที่นี้ก็บ่งบอกนะคะ เหมือน มันต้องรอเวลาและใช้เวลานิดนึง ก็คือถ้ามันผ่านไปก่อนค่ะช่วงนี้นะ มันอาจจะแบบว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะมีความยุ่งยากนิดนึง แต่มันจะผ่านไปด้วยดี ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีหวังผลประโยชน์อะไรซึ่งกันและกันด้วยแหละ แต่ในที่เนี้ยถ้าจะหวังผลประโยชน์ซึ่งกันและกันก็น่าจะเป็นเรื่องของบนเตียงมากกว่านะคะ เก้าเหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังแฮปปี้กันอยู่ ยังรักกันอยู่อ่ะ เก้าเหรียญค่ะ คุณยังไปได้ต่อค่ะ อาจจะมีไพ่ที่แบบมันห่างห่างกันไป อาจจะเป็นเพราะโรคด้วยอ่ะ ไพ่เดท อาจจะเป็นโรคที่มันเราต้องห่างกันสักระยะหนึ่ง แต่ไพ่บอกนะคะ คุณยังไม่ปล่อยมือกันหรอก มันอาจจะเป็นแค่น้อยๆกันซึ่งกันและกัน มันมีบุคคลสาม บุคคลที่สามที่ทำให้คุณแบบ อาจจะแบบ นอยซึ่งกันและกัน แต่ไพ่บอกค่ะ สิบเหรียญคุณยังรักกันอยู่นะ อาจจะเป็นชาวราศีกันราศีมังกรราศีสิงห์ราศีพิจิกนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ดูซิเขาคิดยังไงกับชาวราศีพิจิกค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีพิจิกคะ เขายังอยากสื่อสารกับชาวราศีพิจิกอยู่ค่ะ เดทเดทเดทสิ่งเก่าๆอ่ะที่มาวนเวียนหา ชาวราศีพิจิก เขายังมีความที่แบบว่าจะตัดจบไปแล้ว ยังวนที่อยากจะมาหาคุณอยู่ เขายังให้ชัยชนะกับคุณอยู่ค่ะ ปัญหามันก็มีนะ มีแบบไม่เข้าใจกันบ้างแต่ไพ่ The Emperor ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็รู้ตัวว่าตัวเขายังเคลียร์ไม่ ยังไม่ใสสะอาดอ่ะ อืม มันมีบุคคลอีกบุคคลหนึ่งเขาก็รู้ตัวแหละว่า ช่วงนี้คุณอาจจะนิ่งๆเพราะว่าคุณ อาจจะไม่โอเคหน่อย ในสิ่งที่ เขายังไม่ได้เคลียร์ตัวเองอะ แต่ด้วยความที่แบบ ห้ากระทาค่ะ มันอาจจะมีความวุ่นวายนิดนึงมีความแบบ สับสนในตัวเองอยู่เหมือนกันเขาก็สับสนอยู่นะแต่การที่เขามีเก้าเหรียญเก้าเหรียญในที่นี้เขาก็รู้สึกว่ามีคุณแล้วเขาก็แฮปปี้อ่ะมีความสุขดี เขาอาจจะแบบว่าสองดาบเขาก็ ยังมีความลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงแปดเหรียญค่ะแปดเหรียญเนี้ย เขาก็เห็นคุณพยายามเรียกร้องความสนใจให้เขาอยู่นะช่วงนี้คุณอาจจะมีการนอยกันบ้าง แต่ไพ่เดซันค่ะคุณยังจับมือกันไปได้อีกต้องใช้เวลานิดนึงเขาก็รู้สึกว่าเขาต้องใช้เวลากับคุณหน่อยคุณอาจจะเป็นคนขี้งอนขี้นอยเขาก็คง บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยความรักความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนไหม อาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานนะคะ อ่า อาจจะเป็นชาวราศีเมษพิจิกกรกฎค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ไหนมาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าของของชาวราศีพิจิกค่ะ สิ่งที่ถูกต้องนะคะ ปัญหาที่มี สิ่งที่ถูกต้องมันควรที่จะได้รับเนาะห้าเหรียญค่ะห้าเหรียญในที่นี้มันอาจจะเป็นการที่แบบ จะต้องมีใครตามง้อตามตื้อแหละ เขาก็อยากจะมาให้ความชัดเจนกับชาวราศีพิจิก อาจจะมีการนอยกันงอนกันบ้างไพ่เด่นอยู่เนาะ มีความรู้สึกเบื่อบ้างกับการที่มันต้องเป็นแบบนี้ประจำ แต่ไพ่สองถ้วยค่ะ เขายังมีความรักดีๆให้กับชาวราศีพิจิกอยู่นะ อ่า มีสิ่งเก่าๆมาวนเวียนกับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ สิ่งเก่าๆที่มาอาจจะเป็นเพื่อนหรือแฟนเก่าที่กลับมาวนเวียนในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ในที่นี้ก็ชาวราศีพิจิกก็พยายามคิดนะ ว่าจะเอายังไงดี Seven of Swords ค่ะ มันเหมือนเป็นการที่เจ็ดดาบเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณรู้สึกว่าบางทีเขาก็ทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า คุณพยายามส่อง พยายามดูเขามากทีเดียว ในที่นี้คุณก็พยายามส่อง พยายามนิ่ง พยายามอะไร บางครั้งคุณก็รู้สึกไม่โอเคเลย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ แต่ไพ่บอกค่ะสามเหรียญ เดี๋ยวคุณกลับมาแฮปปี้เหมือนเดิม เพราะว่าเขายังไม่ยังยังไม่อยากลดละคุณออกไป สามเหรียญเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่นะ เวลาที่คุณนอย เขาจะเป็นคนตามตื้อตามง้อค่ะ จากไพ่นะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำให้กับคนรักที่คลุมเครือด้วยค่ะ ช่วงนี้ อ่า คุณมีเซนส์นะคะ ชาวราศีพิจิก คุณคิดว่ายังไงผลประโยชน์อย่างนั้นมันจะได้นะคะ คุณมีเซนส์ว่าเขานี่แหละจะอยู่กับคุณได้นาน ใช่ สิ่งที่คุณหวังไว้มันจะได้สิ่งนั้นนะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เขาเห็นคุณสวยและดูดีและมีเสน่ห์และหล่ออยู่ตลอดเวลานะคะยังเขายังลุ่มหลงคุณอยู่ค่ะ เขายังไม่อยากไปไหนจากคุณนะ เดี๋ยวมาดูซิให้กับคนรักเก่าดีกว่า ของชาวราศีพิจิกค่ะ ตอนนี้คนรักเก่าเป็นยังไงเอ่ย ขอไพ่ค่ะ คนรักเก่าค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงคะ อืม คนรักเก่าอาจจะมีเจ้าของไปแล้วนะคะ แต่ไพ่สิบเหรียญ อืม เขาก็ยังรักคุณอยู่แหละ เขาก็คอยส่องคอยดูคุณอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าต่างคนต่างมีเจ้าของแล้วหรือเปล่า ไพ่เดอะชาร์ลอตค่ะ คุณยังจะต้องวนใหม่อีกนะ The Moon มันเหมือนเป็นการที่พอคุณเจอหน้ากันอะแล้วคุณรู้สึกแบบ มองหน้ากันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ มันเหมือนเป็นการที่มันทำให้คุณยังคิดถึงเรื่องราวดีๆใหม่ๆที่ยังรักกันอยู่นะคะ The Moon ค่ะ คุณอาจจะคิดมากหน่อยนะ ในช่วงนี้ Temperance ใจคุณก็อยากกลับไปเริ่มต้นกับเขานะ แต่ด้วยความที่มันเป็นการตัดสินใจแล้วที่จะเด็ดขาดที่จะเลิกไป เพราะมีไพ่ The Tower มันเป็นการเลิกกันแบบกระทันหันแบบคุณก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ด้วยความที่ห้ากระทาค่ะ คุณรู้สึกว่าเออมัน มันมีความสับสนอะอยู่ในตัว แต่มันเป็นการที่เลิกกันแล้ว มันก็เป็นการที่ตัดจบกันไปแล้ว ต่างคนก็ต่างมีคนรักไปแล้วนะคะหกเหรียญยังคอยช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันได้ ยังมีพื้นฐานที่สีสีกทามั่นคงให้กันได้ ยังรักกันและยังแบบ เป็นมิตรภาพให้กันได้ นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีธนู ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิเขาคนรักเก่าของชาวราศีพิจิกเขาคิดยังไงกับชาวราศีพิจิกอยู่คะ ขออภัยค่ะ อืม เขารู้สึกเจ็บเหมือนกันนะกับการที่ได้เลิกกับคุณ เขาอาจจะเจ็บมานานแล้วด้วย เขาพยายามที่ใจเย็น พยายามที่จะยื้อคุณอยู่ตั้งนานแล้ว แต่ด้วยความที่สองดา เอ้ยสองกระทา เขาคิดว่า สักวันสิ่งที่ถูกต้องคุณจะต้องเห็น ช่วงนี้คุณ คุณเงียบไป คุณนิ่งไปเนาะ เขาก็รู้สึกเหนื่อยแล้วอะ่ะ มันเลยเหมือนเป็นการที่แบบ เขาอาจจะแบบ จากไพ่นะ เขาก็รู้สึกแบบ เหนื่อยแล้ว กับความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนอะ เขาก็พยายามเรียกร้องความสนใจนะกับการที่เขาไปจากคุณเลย เพราะว่า คุณไม่มีความชัดเจนให้เขาอะเขาอยากได้ความชัดเจนแล้วก็เลยเป็นการที่เขา เลือกที่จะเดินออกไป แต่ด้วยความที่แปดเหรียญ เขาพยายามเรียกร้องความสนใจให้คุณกลับมาเก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญในที่นี้ตอนนี้เขาก็อยู่กับตัวเองเขาก็มีความสุขอยู่เหมือนกัน แต่ปัญหาเขาก็ยังอยากที่จะแก้ เขาก็อยากจะพยายามที่จะกลับมา เขายังคิดถึงเรื่องราวดีๆที่เป็นคุณอยู่ แต่ในที่นี้มีเกณฑ์กลับมาไหมไพ่ยังไม่มีเกณฑ์กลับมานะคะกับสิ่งเก่าๆ แต่แค่แบบว่าเขามีความรู้สึก เวลาที่เขาได้เจอคุณแล้ว เขาก็รู้สึกใจแป้วเหมือนกันค่ะ กับการที่ว่าต้องมาเผชิญหน้ากันซึ่งกันและกัน นะ เขาก็รู้สึกตัดคุณไม่ได้ทีเดียว แต่ มันก็ต้องตัดเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กับการที่ที่จะชัดเจนที่สุดคือการเดินออก นะคะของของเขานะคะในความคิดของเขา อืมขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีพิจิกหน่อยค่ะ เขาพยายามเปิดใจ เปิดใจในสิ่งที่จะเดินหน้าต่อ อืม จริงๆความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันไปกันได้ต่อนะแต่ว่า คนสองคนมันเหมือนเป็นการที่ยังเชื่อมกันไม่ติดอ่ะ มันเลยเหมือนเป็นการที่เปิดใจไปหาสิ่งใหม่ๆก่อน นะแต่ถ้าใช้เนื้อคู่จริงๆมันจะวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุล อ่าที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ฝากกดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับนิดด้วย อาจจะไม่ตรงกับใครเลย ฟังไว้เป็นแนะแนวทางนะคะ อย่าจริงจังจนมากเกินไป ขอบคุณค่ะ